เฮ้สวัสดีค่ะสอดอสไตล์ วันนี้ว่าจะมาพูดเรื่องแฟนอีกแล้วจริงๆมันก็เป็นคอนเทนต์แฟนแหละเนาะช่องเราอะแต่ว่าอยากจะคุยเรื่องประมาณว่าพอดีนั่งดูหน้าแฟนเนี่ยแล้วเราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงคบกับมันมาได้วะทั้งที่คนนิสัยเนี่ยต่างกันคนละขั้วเลยขั้วจริงต่างกันแบบอย่างนี้เลยแต่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่กันมาได้ก็ตีกันบ้างนะมันก็ลงตัวไม่ได้มีอะไรให้แบบไม่สบายใจหรือแบบไม่ดีก็เลยมานั่งคิดว่าคนที่เขาจะเกิดมาคู่กันแสดงว่าต้องเคยทำบุญร่วมกันมาคือไม่รู้ว่าเป็นบุญของเราหรือว่ากรรมของเขานะที่ได้มาคบกันแต่ก็อย่างเรื่องเชียร์บอลเราก็ชอบกันคนละทีมเวลาบอลเตะเราก็ด่ากันชิบหายแต่รู้ไหมว่ามันโคตรสนุกเลยที่เป็นแบบเนี้ยแต่บางทีก็คิดว่าไม่ใช่อาจจะเป็นทำบาปร่วมกันมาเป็นทำบาปร่วมกันมาก็ได้นะคือต้องเกิดมาตีกันขนาดเนี้ยแต่บางทีก็สงสัยนะได้อะเป็นคนใจร้อนอย่างกับไฟแต่พี่ไว้เป็นคนใจเย็นอย่างกับน้ำแต่ก็ดีเห็นไหมมันเป็นอะไรที่มันค้ำชูกันถ้าไม่มีน้ำคอยช่วยสาดนะป่านนี้ทุกอย่างมันก็ไหม้วอดวายไปด้วยกันหมดแล้วและได้เป็นคนที่ชอบพูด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 เลยบางทีพูดก่อนคิดด้วยซ้ำแต่ไว้เป็นคนที่แบบบีคุยกับแฟนคลับหน่อย
ครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับอะไรก็แบบเนี้ยน้องเป็นยังไง
ครับน้องเป็นยังไงครับ
เนี่ยพออยู่หน้ากล้องพออยู่ตาม dialogue ที่มันพูดเยอะๆมันไม่ใช่อะไรนะมันท่องบทแต่คือเนี่ยชีวิตจริงอย่างเงี้ยไม่พูดเลยก็ถามว่าของที่ใช้ใช้ดีไหม
ใช้ดีครับ
แล้วรู้สึกเป็นไง
ก็หน้าหายแล้วเนี่ยต้องซื้อมาใช้นะครับ
ราคาเท่าไหร่
850ครับ
ต้องซื้อที่ไหน
นี่สอดอสโตร์ครับ
โอ๊ยต้องให้พูดเหมือนลูกเลยเห็นไหมคะมันพูดไม่เก่งแล้วได้เป็นคนที่แบบทำอะไรเร็วๆคิดเร็วทำเร็วไปเร็วโชะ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 แต่ก็มีพี่ไว้เนี่ยคอยเช็ดให้ตลอดคอยเคลียร์ให้ตลอดคือเหมือนเด็กเหมือนที่ให้ผู้ใหญ่คอยเช็ดขี้อ่ะ มันจะผ่านไหมล่ะมันไม่ใช่สไตล์ได้นี่ก็ไม่ work นะงั้นเอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้แหละพี่ดาวอีกอันตัดไปเลยตัดไปเลยนะจบตามนี้
อุ้ยบีแบบนี้มันไม่ได้นะ
ทำไม
ถ้าแบบเนี้ยมันจะผิดคอนเซปต์ลูกค้าเดี๋ยวขายลูกค้าไม่ผ่านหรอกคุยกับดาวเรื่องบีฟใหม่เนี่ยมันไม่ค่อยได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไงวะผิดใช่ไหม
เนี่ยเช่นเนื้อเรื่องตรงเนี้ยเขาว่ามัน negative อะเขาว่าเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่า
ว่ะไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงฮัลโหลพี่ดาวได้ลืมไปมันใช้ไม่ได้ว่ะหูยดีนะพี่ไว้มาแก้ให้ทันมาดูให้ทันไม่งั้นแม่งส่งไปแล้วเดี๋ยวปรับใหม่นิดนึงเดี๋ยวค่อยส่งให้ได้ดูอีกทีนางเป็นคนมีระบบเป็นคนคอยดูแลจัดการมีแบบแผนในการทำงานส่วนตัวได้อะเหรอ <laughs> มุดไม่มางานไม่เดินต้องบิ้วก่อนให้เข้าที่
เออบีซื้อโดนัทมาฝากอย่าลืมกินนะเออแต่ว่าสคริปต์อะเสร็จยังเนี่ย
ยัง
เอ้าเดี๋ยวเขาต้องส่ง story ลูกค้าก่อน6 โมงเย็นนะแล้วไหนเดี๋ยวเขาต้องออกไปซื้อพ็อปอีกเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอก
จะเล่นใหญ่ทั้งทีงานแบบนี้มันต้องใช้จินตนาการ
แต่บางทีเวลาก็ไม่เคยรอเรานะ
ว่ะ
เร็วๆเลย
ขนาดเรื่องของกินอะยังมีความ contrast เลยอะ
เฮ้ยบีเอาอีกแล้วนะแดกส้มตำในนี้อีกแล้วนี่มันห้องแอร์มันก็เหม็น
โอ้ยบีอย่ากระแดะหลาย
โอ้โหเหม็นเนี่ย
หัดกินดิมันจะได้ไม่เหม็น
อุ้ยไม่เอาเหม็นโอ้
ของโปรดของแสบเลยหมูเรืองเลยเนี่ยหมูเรืองเลย
อ้าวเฮ้ยบีแล้วบีกินอะไรเนี่ย
อ้าวคอหมูย่างกับซอสบาร์บีคิวไงมันก็อร่อยดีนะรู้จักไหมคำว่าฟิวชั่นอะ
เฮ้ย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 
เอาทำไมบีไม่ลองเหรอส้มตำกับสเต็กอะไปด้วยกันได้นะขนาดไก่ทอดกับกินกับส้มตำไม่โคตรอร่อยเลย
ไม่เอามันไม่เหมือนกันถ้าบีชอบฟิวชั่นเนี่ยบีกินโดนัทที่เขาซื้อมาให้ดีกว่า
มันจะฟิวชั่นอะไรบีนี่มันช็อกโกแลตไง หุยมีราสเบอร์รี่ด้วยอ่ะเย็ดเค ล้ำไปอีก
อร่อยอะดิ งั้นบีลองกินอันนี้ดีกว่าอ่ะ
หืมอะไรอ่ะ
ก็กล้วยกับช็อกโกแลตไง
หุย ทั้งข้าวเลยก็คืออร่อยอ่ะ นี่ก็โคตรคุ้มเลยซื้ออันนึงได้ทั้งสองไส้ยิ่งต่างยิ่งลงตัว
เป็นไงโดนนะดิ อร่อยใช่ปะล่ะ เนี่ย Mister Donut เขาออกใหม่สองไส้อะอร่อยดี เห็นไหมขนาดขนมมายังมีหยินหยาง balance กันได้เลย ยิ่งต่างยิ่งลงตัว
มีไส้อะไรอีกอ่ะมีไส้ข้าวเหนียวทุเรียนไหมแบบข้าวเหนียวข้างทุเรียนข้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอันนั้นก็ advance ไปป่ะ บีไปทำกินเองเหอะ
แต่ก็มานั่งคิดได้ว่าความรักอ่ะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันในทุกๆอย่างแต่ต้องต่างในเลเวลที่รับกันได้เพราะว่าเราอะโตแล้วก็ไม่ได้อยากจะรักใครเพิ่มแต่อยากจะรักคนเดิมๆอะไปให้นานๆจริงไหมแล้วก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบแฟนเรากับใครนะเพราะว่าเรามันต้องเป็น limited เป็นตัวของตัวเองเข้าใจไหมคะฉะนั้นอ่ะแตกต่างแต่ต้องลงตัวมันบอกเลยฉะนั้นใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งให้พี่ด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันเมาท์มอยด่ากูก็ได้อะอีกนิดเดียวจะครบ1ล้านอีกนิดเดียวจะครบ1ล้าน subscribe แล้วเร็วๆทุกคนช่วยกันช่วยกันช่วยกัน อุ้ยบีมันอร่อยมากเลยอ่ะแดกทั้งอันแม่งเลย
มามามาเดี๋ยวเขาช่วย
Burning the bridge that keeps us.